ทีนี้มาในช่วงแรกสคิดค่ะ ตอนนี้เขาก็ได้มีการวางมาตรการเข้มนะคุมอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะรายละเอียดเป็นผืนติดตามมาพบกันในช่วงของ
แรงสะกิดสะกิดข่าวค่ะ
แรงสคิดสกิดข่าวค่ะ
แรงสคิด สะกิดข่าว
วางมาตรการเข้มคุมอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรวจวัดแอลกอฮอล์สารเสพติดวัดค่ายพบอย่างใดอย่างหนึ่งห้ามขับรถเด็ดขาดจ้า สวัสดีจ้าวันนี้น้องสาวหนุ่ยมีเรื่องมาเตือนกับคนขับรถโดยสารสาธารณะกันเพราะว่านายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเขาได้เปิดเผยว่ากระทรวงคมนาคมเนี่ยนะคาดการณ์ในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าจะมีปริมาณการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยนะรวมอยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดแปด เซล้านคนได้กำชับให้บริการระบบขนส่งสาธารณะให้ตรวจแคมผู้ขับขี่รถโดยสารสาธารณะและก็รถสาธารณะเพื่อความปลอดภัยและก็ป้องกันอุบัติเหตุท้องถนนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีความพร้อมในการให้บริการประชาชนอย่างเพียงพอสะดวกปลอดภัยและก็ไม่มีผู้โดยสารตกค้างนั่นแหละจ้าส่วนมาตรการคุมอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นนี่นะก็มีการเพิ่มการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์สารเสพติดและก็สุขภาพรวมถึงการตรวจวัดค่ายของพนักงานขับรถหากพบว่ามีค่ายหรือว่าสิ่งผิดปกติกับร่างกายเนี่ยนะก็จะห้ามไม่ให้ขับรถโดยสารสาธารณะโดยทันทีแล้วก็จะมีการตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลรวมถึงรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยในช่วงดังกล่าวกำหนดเป้าหมายเพื่อลดจำนวนการเกิดอุบัติเหตุให้ได้มากที่สุดโดยเฉพาะทางถนนอาจจะเป็นสาเหตุหลักของการสูญเสียชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนอกจากนี้ก็ยังมีการนำเทคโนโลยีกล้อง ซี ซี ที วี ระบบ จี พี เอส มาช่วยกำกับดูแลความปลอดภัยทางถนนนำระบบ เอ ไอ เอส หรือว่า วี เอ็ม เอส มาช่วยกำกับดูแลความปลอดภัยทางน้ำรวมถึงตรวจสอบปรับปรุงแล้วก็จัดอุปกรณ์ความปลอดภัยบริเวณจุดเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนและการรณรงค์สร้างความตระหนักรู้ให้กับพี่น้องประชาชนนั่นแหละจ้าดังนั้นเนี่ยนะน้องสาวหนุ่ยก็เลยอยากขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนให้ปฏิบัติตามกฎหมายรักษาวินัยจราจรและก็ระมัดระวังเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทางเน้นการลดพฤติกรรมเสี่ยงในการขับขี่ไม่ขับเร็วให้คาดเข็มขัดนิรภัยสวมหมวกนิรภัยดื่มไม่ขับง่วงไม่ขับไม่ขับรถยนต์ซ้อนกันนะจ๊ะรวมถึงการสวมเสื้อชูชีพทุกครั้งที่สัญจรทางน้ำและก็เพิ่มความระมัดระวังพอเดินทางผ่านจุดเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นในส่วนบริเวณจุดตัดของรถไฟนั่นแหละจ้าเพราะฉะนั้นท่องเที่ยวปีใหม่ปีนี้ทุกคนต้องมีการวางแผนให้ดีนะแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะก็ให้หลีกเลี่ยงสิ่งอบายมุขในช่วงนี้กันไปเลยนะจ๊ะบ๊ายบาย